ไปทำไม
บุกนาบ้านบุกนาบ้าน
ไป
หากินกล้วย
น้ำจะแบบ หิวแสง
หากินแต่แนวแซ่บๆอืมอันนี้ก็แบ่กันมาหากินกล้วยคือกันแบ่
อะเบเบเบ
ซี พี โอ กินดีแล้ว
แม่เราไปเรียนก่อนมันเข้าไปอ่ะ แม่ เจ้าเฮ็ดหยังอ่ะ
<laughs> คักเลยกล้วยเอามาไว้แต่กิน ปากกินหมดก่อนคนหมดเลย ไปเลยผุ่นหมูมาแล้วผุ่น หมูมาแล้ว กินย่างอร่อยอร่อย
นั่นสิไปปลูกหญ้าแล้ว กุญแจมาเปิดกระดู เชียวแนวหนีบผมนี่
ทั้งหลาย ให้ตะกร้า
ได้ยังก็ได้แต่ยาตัวเนาะไปหาหมอไหม เห็นฉันเสียไปหนวด
ไปเลยไปเลยเพื่อนมาแล้วไปเลย
ไปหนวด
ไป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  ไปพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
นัว
ไปหลอกไปน้ำ
ไป
ไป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 ลูกไป
เฮ้ย
ไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เร็วมาพี่เร็วมาพี่เร็ว
น้ำ
ตีมันออกมาเร็ว
มาพี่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 อ่ะนี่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 มาพี่พี่ มาพี่มา มาพี่แล้วมาพี่แล้วบอ มาพี่ลูกมาพี่แล้ว มาพี่แล้วอ่ะ มานี่ตัวหนึ่งเอาเอาเอา ไปพูนไปกินพูนอันนี้บ่ทันได้สุก
บอนี่มันกินหอดหน่วยหน่วยดิบแบบนี้
ไป ไปบ่ทันสุกลูกบ่ทันสุกไปไปไป ไปไปไป ไปไปกินพูน ปิดประตูเลยพี่พี่มาพี่มาพี่ มาพี่มา พี่แม่พี่แม่พี่พี่ มามาเออมาเลย เพีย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  หิวแห้ง
อย่าไปเอาสูงของกูข้ามปากอีกเด้อ